สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ วันนี้ป๊อปก็จะพาทุกคนนะคะมาดูไม้ประดับนะคะ ฟอกอากาศเนาะของป๊อปนะคะ ว่ามีเจ้าต้นอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนี่เลย บันไดเศรษฐีนะคะ จำกัดพื้นที่เขาให้เขาอยู่ในกระถางเล็กๆแบบนี้จะได้สะดวกในการนำไปวางไว้ตามโต๊ะทำงานค่ะ และก็อันนี้ อันนี้ก็คือเจ้าปีกแมลงสาบหรือว่าปีกนางฟ้านะคะ นี่เลยปลูกใส่กระถางนะคะ อันนี้เขาเพิ่งจะเริ่มถอดใบถอดยอดมานะคะ นี่ถ้าเกิดว่าเขายาวนี่เขาก็จะแบบเลื้อยยาวห้อยลงมาเลยนะคะทุกคน ปลูกใส่กระถางแขวนสวยมากนะคะ เหมือนในคลิปที่ป๊อปเคยทำก่อนหน้านี้เนาะ ปลูกใส่ลูกมะพร้าวอะค่ะ เขาก็จะห้อยยาวลงมาเลยเนาะ แล้วก็มีนี่เลย กวักมรกตนะคะ กวักมรกตปลูกแบบโชว์โขดค่ะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อันนี้คือบัวดินนะคะ หัวบัวดินป๊อปทดลองผ่าหัวบัวดินเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิป คลิปหน้านะคะ ในคลิปหน้าป๊อปจะพาทุกคนนะคะ มาขยายพันธุ์บัวดินนะคะ จากหนึ่งเป็นสิบ จากสิบเป็นหนึ่งร้อย เราทำกันยังไงเนาะ ก็ทำโดยวิธีการผ่าหัวบัวดิน เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ป๊อปจะมารีวิวไม้ฟอกอากาศของป๊อปนะคะ กวักมรกตเนี่ยปลูกแบบโชว์โหดก็สวยมากนะคะ ตอนนี้ป๊อปแบบหลงไหลในกวักมรกตมากๆเลย แต่ว่าก็มีแค่สีเขียวนะคะ ตอนนี้กวักมรกตด่างนี่เขาขายกันเป็นใบนะคะ ใบละหลายร้อยเลยนะ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นในกะละมังนะคะ หล่อ หล่อเขาด้วยน้ำ เพราะว่า รดน้ำไม่ไหวนะคะ มีเยอะเนาะ ก็เลยเอาเขามาจับจับจับวางไว้ในกะละมังอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เป็นการรดด้วยน้ำแบบว่าเราไม่ต้องเสียเวลารดทุกวัน อันนี้เราถ้าเกิดว่าใครที่ปลูกกวักมรกตปลูกต้นไม้เล็กๆแบบป๊อปนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่แบบไม่มีเวลารดน้ำเขาทุกวัน ทุกคนสามารถหาถาดนะคะ ถาดหรือว่าจานรองนำมารองเขานะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำเขาทุกวันนะคะ เขาจะดูดซึมผ่านรู รูที่ก้นกระถางอะค่ะ ขึ้นไปเองเนาะ เป็นการให้ปล่อยให้เขาอะหาน้ำกินเองนะคะ ง่ายๆ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นปลูกแบบโชว์โขดหมดเลยนะคะ อันนี้ตอนแรกเขาจะมีแค่สองใบคู่ อันนี้นะคะเนี่ยค่ะเขาจะมีแค่สองใบคู่ และอันนี้เขาถอดมาใหม่ ถอดยอดใหม่ สวยมากๆเลยนะคะ นี่เลย เนาะ สวยนะ อันนี้ก็ อันนี้ป๊อปเพิ่งได้มาปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นพลูนะคะทุกคน เป็นพลูทอง สีเขียวทองนะคะ เขียวออกเหลืองทอง พลูด่าง พลูทองอะไรเนี่ยแหละ นี่แหละนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้ว ว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ที่ปลูกไปในคลิปที่แล้วก็ยังอยู่ดีค่ะ ปลูกง่ายนะคะ ลองไปหามาปลูกกันดูเนาะ แล้วก็นี่เลยนะ ยังอยู่ดีหมด ยังอยู่ดีหมดนะคะ ที่ทำให้ดู นี่เลย จันผานะคะ ปักชำ เขาเริ่ม เริ่มมียอดใหม่เนี่ยค่ะ เริ่มมียอดใหม่แล้ว ชอบ ป๊อปจะชอบต้นนี้นะคะ ต้นนี้ เขาจะเป็นแบบทรงฟอร์มเขาน่าจะขึ้นมาแบบลำต้นอวบสวยมากนะคะ แล้วก็เสียง เสียงน้องหมานะคะ ร้องจะออกจากบ้านเนาะ แล้วก็มีตอนนี้จะชอบปลูก จะชอบปลูกอันนี้แคคตัสนะคะ คือคือเลี้ยงมาหลายปีแล้ว แต่ไม่ได้เคยทำคลิปปลูกเลย อันนี้ก็เป็นหน่อของเจ้าแมมหนามตะขอแดงนะคะ ดอกสีชมพู แล้วก็นี่เปเรสเกียนะคะ เปเรสเกียที่ป๊อปสั่งมานะคะ นำมาปักใส่กระถางบ้าง นำไปปักใส่วงล้อหน้าบ้านบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะนำมากราฟค่ะ ตอนนี้ป๊อปได้ลองมากราฟแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปของป๊อปก็คงจะมีวิธีการกราฟเปเรสเกียนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กราฟได้สองวันแล้วนะ นี่เขาไม่หลุดนะคะ อันนี้เขายังไม่หลุด เดี๋ยวเราต้องรอดูต่อไปนะคะ ว่าจะติดหรือไม่เนาะ อันนี้ต้นเขาจะเอียงนะคะ เพราะว่าวางเขาไว้ในร่มแล้วทีนี้เขาจะเอนหาแสงอะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เนาะ ถ้าใครอยากชมวิธีการผ่าหัวบัวดินก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ ทุกคนมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ